夏は嫌い。悲しいこと、辛いこと、そんなことばかり思い出してしまうから。私の心は、あの日からずっと。
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวอนิเมะเรื่องหากวันใดใครตนนั้นใคร่กลืนกิน เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ผมค่อนข้างชอบนะครับ ชอบปานกลาง ไม่ได้ชอบมากนะครับ ผมให้คะแนนอยู่ที่ เจ็ดจุดห้า เต็ม สิบ นะครับ ถ้าให้ แปด รู้สึกว่าจะมากไป แต่ถ้าให้ เจ็ด ก็รู้สึกว่าจะน้อยไปนะครับ ปกติการให้คะแนนผม เจ็ด คะแนนก็จะเป็นการชอบแบบกลางๆครับ แปดถึงสิบ คะแนนจะเป็นชอบมากๆครับ ห้า กับ หก เป็นกลางๆครับ ส่วนต่ำกว่านั้นคือห่วยครับ เรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าครับ เรื่องนี้เกี่ยวกับหญิงสาวที่ชื่อฮินาโกะครับ หญิงสาวคนนี้ได้ประสบอุบัติเหตุตอนยังเป็นเด็กครับ ทำให้ครอบครัวของเธอทั้งหมดเสียชีวิตครับ เธอเลยมีความที่อยากจะไปอยู่ด้วยกับครอบครัวครับ ผมเข้าใจความรู้สึกเธอครับ ความรู้สึกที่ไม่มีแรงจูงใจในการใช้ชีวิต แต่ผมก็ยังหวังนะครับ ให้ตอนจบเธอมีแรงจูงใจในการใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับคุณชิโอรินะครับ ผมอยากให้เรื่องนี้มันจบ happy ending มากครับ ชิโอริครับเป็นตัวละครที่น่าสนใจมากเลยครับ ด้วยความที่เธอไม่ใช่มนุษย์ครับ เธอเลยมีสามัญสำนึกที่ไม่ค่อยปกติเท่าไหร่นะครับ เธอพยายามผูกสัมพันธ์กับมนุษย์มานักต่อนักแล้วครับ แต่ก็จบไม่สวยทุกที ผมมองว่าเธอเป็นตัวละครที่น่าสงสารมากเลยนะครับ ส่วนการดำเนินเรื่องเรื่องนี้ค่อนข้างธรรมดานะครับ ไม่มีอะไรน่าสนใจ เป็นแนว Slice of Life ทั่วไป แต่ก็จะมีช่วงเผชิญกับโยไคอยู่ครับ ตอนได้รู้ที่ตัวตนที่แท้จริงของมิโกะตอนนั้นผมชอบมากเลยครับ มิโกะเป็นโยไคเทพผู้พิทักษ์ที่คอยปกป้องมนุษย์ครับ ในวันที่ครอบครัวของฮินาโกะจากไป ฮินาโกะและครอบครัวได้อธิษฐานให้ให้โยไคตนนั้นปกป้องพวกเขานะครับ แต่สุดท้ายก็เกิดอุบัติเหตุครับ มิโกะเลยรู้สึกผิด เธอเลยแทรกซึมเข้ามาในชีวิตประจำวันของฮินาโกะครับ มาเป็นเพื่อนสมัยเด็กของเธอ เพื่อไม่ให้เธอเหงาครับ เพื่อให้ฮินาโกะมีความสุข เพื่อที่จะปกป้องเธอครับ จากโยไค เออลืมบอกไป ฮินาโกะมีพิเศษอยู่อย่างหนึ่งครับ เธอดึงดูดโยไคมากครับ เนื้อเธออร่อย กลับมาที่หัวข้อตัวละครมิโกะนะครับ เธอเป็นเพื่อนที่ดีเลยนะครับ ไม่ชอบบังคับใคร แต่บางครั้งเพื่อนก็ต้องบังคับกันบ้างนะครับ จะรู้สึกว่าเธอจะคิดในแง่บวกเกินไป ตอนที่ฮินาโกะกำลังสิ้นหวัง เธอแค่บอกให้ชิโอริไปพูดคุยกับเธอครับ เป็นคำพูดที่ง่ายมากเลยครับ แต่สุดท้ายตอนนั้นการพูดคุยไม่ได้ช่วยอะไรครับ ตอนนั้นผมขนลุกเลยครับ ตอนที่ชิโอริกับฮินาโกะทำสัญญากันอีกรอบนะครับ ว่าที่ว่าถ้าฮิโอริมีความสุขได้ ชิโอริจะกินเธอครับ เอ่อตอนแรกชิโอริกับฮินาโกะได้ทำสัญญากันนะครับ ว่าถ้าฮินาโกะได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข ชิโอริจะกินเธอนะครับ แต่นั่นเป็นเพียงเรื่องหลอกครับ เธอรักฮินาโกะมากครับ เธอไม่อยากให้ฮินาโกะโดนโยไคตนอื่นกินครับ เนื่องจากฮินาโกะเคยช่วยชิโอริไว้ในอดีตครับ เธอเลยอยากเห็นรอยยิ้มของฮินาโกะมากครับ เธอชอบรอยยิ้มของฮินาโกะ ความที่เธอเป็นโยไคครับ เธอไม่ค่อยมีความรู้สึกแบบมนุษย์ครับ นี่เป็นตอนที่เจอฮินาโกะนั่นเป็นครั้งแรกที่เธอมีความรู้สึกอยากปกป้องครับ อยากให้เด็กคนนั้นมีอายุยืนยาว ทั้งที่เธอสัมผัสได้ว่าเนื้อของฮินาโกะน่าจะอร่อยมาก แต่เธอก็ไม่กินครับ มันหมายความว่าเธอรักฮินาโกะมากครับ สำหรับวันนี้สำหรับวิดีโอนี้ผมก็มีเรื่องอยากจะพูดแค่นี้เลยครับ ลาไปก่อนนะครับ ทุกคน